เสียงปีนังลุงมโนลายังปรารถนารอเธอมาฟัง ร้องแงงและลิเกอูลู รอเธอมาดูอยู่ทุกวัน
เสียงปีหนังตะลุงมโนรายังปรารถนารอเธอมาฟัง รอแงงนี้แกหูลู รอเธอมาดูอยู่ทุกวัน ศิลปะวัฒนธรรมบ้านฉัน ยังไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 3family แห่งนี้ 4 โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของดิฉันเนี่ยมาไกล มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เป็นน้องๆ เยาวชนที่มีทักษะมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงและการเล่นดนตรี เพราะว่าน้องๆ กลุ่มนี้นะคะ เป็นคนที่เข้าประกวดความสามารถกันในเวทีการประกวดที่ชื่อว่า Southern Voice Thailand ไม่ธรรมดานะคะ มีเวทีแบบนี้ด้วยเพื่อที่จะส่งเสริมความสามารถของเยาวชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีการประกวดกันหลายประเภทค่ะ แล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศมา วันนี้ที่อยู่ในรายการของเราก็คือผู้ชนะเลิศในประเภทร้องเพลง แล้วก็ผู้ชนะเลิศแบบเป็นทีมนะคะ คือประเภทวงดนตรี ขอต้อนรับน้องๆทั้ง 5 คนนะคะ เริ่มจากคนแรกค่ะ น้องลลิตาพรพุทธศรีหรือว่ามะมิ้วผู้ชนะเลิศประเภทร้องเพลง สวัสดีค่ะมะมิ้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็หนุ่มๆทั้ง 4 นะคะโอ้โหเข้มกันทั้งหมดเลย ไม่มีใครจืดเลยเข้มกันทั้ง 4 คนเลย ไม่ต้องบอกเลยว่ามาจากไหนเลยนะคะ เริ่มจากคนแรกค่ะ รูปหล่อตรงนี้มูฮัมหมัดไพซามือเยาะหรือว่าน้องลงนะคะ น้องลงเป็นมือกีตาร์ เป็นผู้ชนะเลิศประเภทวงดนตรี ชื่อวงวิถี คือทั้งหมดนี้คือวงวิถีถูกไหมคะลูก
ใช่ครับ
คนที่สองค่ะ น้องตีชนินแซ่เจียง
ครับผม
เป็นนักร้องนำ นะคะ แล้วก็คนที่ 3 น้องซูแวซัมซูแวสแลแม
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะซูเป็นมือเบส
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องลิฟ
ครับ
ลิฟยกไม่ค่อยจะขึ้นนะพี่ว่านะ <laughs> ลิฟอารันอับดุลรอโซ
ครับผม
ลิฟเป็นมือกลองวงวิถีนะคะ
ครับ ครับ
คือทั้ง 4 คนนี้ก็รวมตัวกัน แล้วก็เล่นดนตรีมาพักหนึ่ง แล้วก็ส่งเข้าประกวดในเวทีนี้
ใช่ครับ
แต่เราให้ Lady First นะ
ครับ
เล่าเรื่องสุภาพสตรีก่อนนะ
ครับครับ
ได้ครับ
ค่ะมามิวตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนนราธิวาสค่ะ
ค่ะ ชั้นอะไรละ
ม.5 ค่ะ
ม.5 โรงเรียนนราธิวาสเป็นคนนราธิวาสแท้ๆเลยหรือเปล่า
ค่ะ แท้ๆเลยค่ะ
ค่ะ เกิดและโตที่นั่นเลย
เกิดแล้วโตที่นั่นเลย
มีพี่น้องไหม
มีพี่น้องหนึ่งคนค่ะ พี่สาวค่ะ
ค่ะ อ๋อ มามิวเป็นคนเล็ก
น้องสุดค่ะ
มามิวแปลว่าอะไร
<laughs> เมื่อก่อนคือแม่บอกว่าหนูขาวค่ะ แล้ว <laughs> ขาวค่ะ
อ๋อ มิวคือแบบขาว ขาวเหมือนน้ำนมอะไรแบบนี้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่
พี่หนิงก็อ่านชื่อ เอ๊ะมามิวนี่ มันเป็นผลไม้อะไรชนิดหนึ่งที่เราไม่รู้จักหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นความที่ตอนเด็กๆผิวขาว
ค่ะ
แม่ก็เลยตั้งชื่อแบบนี้มามิวรู้ตัวว่าตัวเองชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่อายุ6ขวบค่ะ
ตั้งแต่6 ขวบ
ค่ะ
เป็นยังไงย้อนเวลากลับไปตอนนั้นคือยังไงฮะร้องทั้งวันเลยเหรอหรือว่ายังไง
คือตอน <laughs> นั้นคือ Wi-Fi ค่ะ เพิ่งมี Wi-Fi อยู่ที่บ้าน ก็เลยเปิดฟังทั้งวันเลย
อ๋อ
แล้วก็พ่อกับแม่ก็ชอบดนตรีด้วยค่ะ ก็เลยเปิดทุกเช้าก่อนนอน เปิดตลอดเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงแหล่ค่ะ
ได้เพราะเพลงแหล่
ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ คือเป็นเด็กใต้แต่ว่าชอบเพลงแหล่
แต่เมื่อก่อนหนูไม่ค่อยฟังเพลงแหล่ค่ะ หนูฟังเพลงสตริง แต่ว่าเพลงแหล่เนี่ยจะซึมซับเข้าหัวหนูเลยแบบเข้าแบบไปเลยค่ะ
ค่ะ พ่อแม่เปิด
ใช่
เราก็ฟังมันก็ค่อยๆซึมซับไปเอง
ค่ะใช่
แล้วแหล่ได้ไหมแหล่สดได้ไหม
ได้ค่ะ
จริงเหรอเอาไม่เชื่อไม่เชื่อต้องขอนิดนึงสิแหล่สดยังไง
พอนาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลัง ก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกาย ปฏิบัติแบบองค์เอิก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 
ที่สุดนะปรบมือสิครับรออะไร <laughs> เก่งจริงๆ ไม่นะคือแบบว่าร้องเป็นช่วงทำนองแบบนี้เอื้อนได้แบบนี้เลย ก็คือค่อยๆค่อยๆฝึกมาตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อสอน
คุณพ่อเป็นคนสอนค่ะ ใช่
คุณพ่อเป็นคนชอบร้องเพลงเดี๋ยวพ่อเป็นนักร้อง ด้วย
ชอบร้องเพลงค่ะ
ชอบร้องเพลง แล้วก็สอนตั้งแต่หนูเล็กๆแล้วก็ร้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นบอกว่านี่ไอดอลหนูนี่แก้ม
แก้มเดอะสตาร์
แก้มเดอะสตาร์นิวจิ๋วดาเอนโดฟินอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นคนที่ฟังเพลงทุกประเภท
ค่ะใช่
แล้วก็ร้องได้ทุกประเภท
ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่โรงเรียนนี่ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ เป็นเจ้าของรางวัลอะไรต่างๆ มากมาย มีประกวดบ่อยๆไหม
ทางโรงเรียนส่งไปประกวดค่ะ
ค่ะ
ใช่
ในระดับ จังหวัด
<laughs> จังหวัดระดับภาค
ระดับภาค ค่ะถ้าอย่างนั้นแปลว่าเวที
ค่ะ
Southern Voice Thailand นี่คือเวทีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยประกวดมาใช่ไหม
ใหญ่ที่สุด ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองกว่าจะมาถึงวันนี้ของสุภาพสตรีมาถึง4หนุ่มสุภาพบุรุษทั้ง4ตรงนี้บ้างนะคะมารวมตัวกันเป็นวงวิถีได้ยังไงใครเป็นคนก่อตั้งวง
ผม 3 คนเรียน
ก็ต้องเริ่มจากมือกีตาร์ก่อน
มือกีตาร์ก่อน
ที่เดียวกันครับ ครับผมมือกลองมือเบสแล้วก็ผมเรียนที่เดียวกันครับ
ค่ะ
เล่นตั้งแต่
ยังไม่คบกับคนนี้
ยัง
ยัง
ตอนแรก
ครับ
ครับยังครับ
โอเค
เล่นตั้งแต่อยู่มัธยมครับ
ตั้งแต่อยู่มัธยม
ครับ
ค่ะตอนนี้ อย่างน้องลงอยู่ชั้นอะไรตอนนี้
ตอนนี้อยู่ปวส2ครับผม
อยู่ปวส
ครับ
แล้วก็
ผมเรียนจบแล้วครับ
จบแล้ว
ปวส2ครับ
เรียกว่าปวส
ครับผม
แต่ว่ารวมตัวกันตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยม
ครับผม
ครับ
แล้วก็มารวมตัวกันยังไงคือก่อนหน้านั้นอยู่มัธยมเรียนด้วยกันมาก่อน
เรียนโรงเรียนเดียวกันครับ
อ๋อค่ะแล้วก็เริ่มเล่นดนตรี
ใช่ครับ
แต่ละคนก็คือมีความสามารถ เล่นดนตรีได้คนละชิ้นอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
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 มารวมตัวกัน
ครับ
ค่ะแล้วมาเจอนักร้องนำได้ยังไง
เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็เจอกันในที่ห้องซ้อมครับ
ที่ห้องซ้อม
อ๋อ
ครับ
ที่สุไหงโกลกนะครับ
ที่อำเภอสุไหงโกลก
ครับ
ครับผม
จังหวัดนราธิวาส
ครับผม
ครับ
ทั้งหมดทั้ง4คนเป็นเด็กนราธิวาสหมดไหม
ใช่ครับ
ที่บ้าน
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นราธิวาสเขาก็มีกิจกรรมเด็กๆที่เล่นดนตรีชอบร้องเพลงอะไรต่างๆก็มีห้องซ้อมดนตรี
ใช่ครับ
ครับ
แล้วมีถึงขั้นแบบไปเล่นดนตรีแสดงจริงๆหารายได้อะไรแบบนั้นไหมคะหรือว่าเป็นแค่ฝึกซ้อมในหมู่เยาวชนกันเฉยๆ
ก็มีประกวดมั่งครับประกวดแล้วก็มีของโรงเรียนพาไปเล่นต่างพื้นที่ด้วยครับ
ลอง อ๋อ ค่ะอ๋อมีไปแบบแลกเปลี่ยน
ไปโชว์อะไร
ใช่ครับ
ไป
แบบนี้
ไปโชว์
โชว์
ครับ
ครับ
เป็นวงเหย้าวงเยือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
<laughs> ก็มีเหมือนกันแปลว่ากิจกรรมของเด็กๆที่นราธิวาสถ้าสนใจในเรื่องศิลปะเรื่องดนตรีก็มีให้ส่งเสริมเหมือนกัน
ใช่
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาประกวด Southern Voice Thailand คือวงวิถีเนี่ยเป็นมายังไงเอาชื่อวงก่อนเห็นบอกว่าชื่อถนน
ชื่อวงเป็นชื่อถนนครับเส้นหนึ่งของในเมืองสุไหงโกลกครับ
ครับ
ชื่อถนน
ใช่
ครับ
วงวิถี
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆเราก็ตัดตัวสคสระออก
ใช่
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่
เป็นวงวิถี
ครับ
เป็นวงวิถี
ไป
ครับ
ไปครับ
เป็น มีที่มาค่ะมีที่มาเก๋ๆแล้วก็ก่อนจะมาประกวด Southern Voice Thailand มีรางวัลอื่นมาก่อนไหม
ก็มีบ้างไม่แพ้บ้างชนะบ้างครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ระดับจังหวัดระดับภาค
ระดับ
จังหวัดครับ
จังหวัดบ้างภาคบ้างแล้วก็
ค่ะ
มีอี และ บอยังบลัดด้วยครับ
บางอย่างละ
ก็แพ้ไปครับ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ประกวดกันมาหลายเวทีแล้ว
หลายเวที
ใช่ครับ
ครับ
แล้ว
จริงๆแล้วเราถนัดเล่นเพลงแนวไหนวงวิถีเราเนี่ย
แนวร็อกครับ
แนวร็อก
แนวล็อกครับ
ครับ
มีศิลปินที่เป็นไอดอลเราไหม
มี
ก็มีบ้าง
ใครลิฟ
ก็มีครับ
ผมไอดอลก็พี่แฮกแคลสครับ
พี่แฮกวง Crash
ครับผม
ค่ะ ใครอีกมีไอดอลไหม
ผมก็วงแคลสบอดี้สแลมครับ
อ่าค่ะ
พี่
ครับของผมก็เป็น Big Ass อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะก็ออกแนวร็อก
ๆครับ
ครับ
มันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกที่ทราบข่าวว่ามีการประกวดเวที Southern Voice Thailand ซึ่งก็ดำเนินการโดยกอรมนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากสำหรับเด็กใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้รู้สึกยังไงตอนแรกเล่าให้ฟังหน่อยได้ข่าวยังไงตอนแรก
ได้ข่าวมาจากเน็ตครับในอินเทอร์เน็ตในเฟซบุ๊กครับ
ค่ะ
ก็พอได้ข่าวมาก็ไป search หาดูข้อมูลกันอีกทีครับแล้วก็มาปรึกษาเพื่อนๆว่าเฮ้ย มันน่าไปนะเงินรางวัลมันสูงนะ
ค่ะ
ครับ
เออมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันอีกเวทีหนึ่งก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับเด็กในพื้นที่ด้วยก็เลยอยากจะไปครับ
ค่ะก็เลยสมัครกัน
ครับ
ครับ
ในนามของวงวิถี
วิธี
ใช่ครับ
นะคะก็คือเป็นประเภท วงดนตรีส่วนน้องมามิวก็ประเภทร้องเพลง
ค่ะ
ตอนนั้นพอได้ข่าวปุ๊บใครแนะนำหรือว่ามามิวทราบข่าวเอง
ทางโรงเรียนแล้วก็ทางคุณครูผู้สอนฝึกร้องเพลงกับหนูอะค่ะ เป็นผู้แนะนำ
อ๋อมีครูฝึกร้องเพลงด้วย
ค่ะ หนูก็เลยไปชักชวนเพื่อนๆมาด้วยค่ะ เอ๊ะว่ารางวัลมันเยอะดีก็เลยอยากลอง เพราะว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายสำหรับหนูมาก
ค่ะ
หนูก็เลยอยาก เข้าไปออดิชั่นดูอะค่ะ
ค่ะเห็นบอกรางวัลเยอะรางวัลเยอะนี่มีรางวัลอะไรบ้างคะ
เป็นรางวัลชนะเลิศ30,000 บาทค่ะ
ค่ะ สำหรับเยาวชนนี่เยอะมากนะ
ใช่ ค่ะใช่
ครับ
ชนะเลิศ30,000 บาทแล้วมีรองชนะเลิศกี่รางวัล
เป็นสามแบบเป็น5รางวัลค่ะ
อ๋อชนะเลิศหนึ่งแล้วก็รองลงไปอีก4รางวัล
ใช่
ใช่
ครับ
สี่
รางวัลก็ลดหลั่นกันลงไปแต่ว่าถือว่า30,000
ค่ะ
บาทนี้ได้เป็นทุนการศึกษาที่เยอะสำหรับพวกเรานะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยสมัครกันเข้ามานะคะ
ใช่
แล้วก็ตอนที่เขาประกวดนี่รู้สึกว่าเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม
ใช่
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 ครับ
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 โอ้เนี่ยใครเล่าให้พี่หนิงฟังหน่อยไม่เคยได้ยินเวทีนี้มาก่อนเลยอ่ะซูเล่าให้ฟังหน่อย
ครับเวทีนี้เป็น
เฉพาะเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ่อ
แล้วมันเคยมีมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยมีครับ
ไม่
นี่คือ
ไม่เคยมี
เคยมี
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรก
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ครั้งแรก
เป็น
ผมเป็นปีแรกครับ
ปีแรกครับที่กรมนจัด
ค่ะ อืมค่ะ
เวทีนี้ให้ครับ
ค่ะวัตถุประสงค์เขาเพื่ออะไรทราบไหม
ก็ เพื่อ
เหมือนอยากเปิดเวทีให้เด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้
คือ เปิด ครับเปิดโอกาสให้กับเด็ก
ในเยาวชน
เยาวชนใน3จังหวัดอะไรประมาณนี้ครับ
อืมคือก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเห็นเวทีที่เฉพาะเจาะจง
ใช่ครับ
ค่ะใช่
เยาวชนใน3 จังหวัดชายแดน
ใช่ครับ
ใช่
ภาคใต้คือบางทีสมมติประกวดกันในกรุงเทพโครมเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็โอกาสที่เราจะมาก็น้อยกัน
น้อยค่ะ
ใช่
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ไม่มีโอกาส
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเปิดมาในพื้นที่เลยแล้วก็เฉพาะเจาะจงเด็กใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เท่ากับว่านี่คือมันทำให้พวกเราโดยเฉพาะ
ใช่ มีโอกาสมากขึ้นใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่ประกวดอย่างตอนที่เราเห็นคลิปตอนต้นรายการเนี่ยไปเวทีจริงๆมันอยู่ที่ไหนรอบตัดสินนะ
ตัดสินอยู่ที่
ศาลากลาง
ศาลากลาง
ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสครับ
ศาลากลาง
ที่นราธิวาส
ครับ
ครับ
ถ้างั้นแปลว่าเด็กยะลาเด็กปัตตานีก็มา
เขาแบ่
แบ่งเป็นสาม
เป็นจังหวัด
เวทีละจังหวัดครับ
จังหวัดครับเวทีละ
เวที
อ๋อเข้าใจละคือ3จังหวัดเนี่ยยะลาก็เวทีหนึ่ง
จังหวัด
ครับ
ครับ
ปัตตานีก็เวทีหนึ่งนราธิวาสก็เวทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เด็กๆไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเลยไป
ค่ะค่ะ
ครับ
ที่จังหวัดของตัวเอง
ใช่ครับ
จากนั้นก็ตัดสินผู้ชนะเลิศของแต่ละจังหวัด
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ไหมคะเอาคลิปของผู้ชนะเลิศมาขึ้น
ลง ใน YouTube
YouTube
ยูทูบ
ครับ
แล้วก็มาประชันกันอีกทีนึงว่าใครมียอดวิวเยอะ
ใช่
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 ครับ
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 อย่างนั้นใช่ไหมนี่แปลว่านอกจากฝีมือแล้วเนี่ยยังเป็นขวัญใจมหาชนด้วยถูกไหมเพราะว่า
ค่ะ <laughs>
ต้องชนะก่อนแล้วก็มียอดวิวเยอะด้วย
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดานั่นก็คือเรื่องราวความเป็นมาของน้องๆนะคะที่กว่าจะมาคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะทั้งกลุ่มที่เป็นวงดนตรีอันนี้คือรางวัลเยอะมากก็คือ 100,000 บาทประเภทวงดนตรีแล้วก็ประเภทร้องเพลงนี่คือ
ใช่ครับ
30,000 บาทอย่างที่มามิวเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะแต่ว่ามาไกลขนาดนี้ช่วงหน้าต้องมาคุยกันต่อนะคะว่าเขามีความคิดความอ่านยังไงแล้วก็อยากจะสะท้อนเสียงเป็นตัวแทนของเยาวชนจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คนภาคอื่นๆทั่วไปได้รู้จักเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันแต่ว่าตอนนี้ไปฟังพลังเสียงเพราะๆจากน้องมะมิวค่ะในเพลงฉันยังรอเธอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านของฉันยังมีทะเลสวยงามรอคอยเธอมาเดินเล่นชายหาดมาวาดเขียนแต่งเติมสีสันบนพื้นทรายที่ขาวสะอาดหมู่ฝูงปลา ปะการังยังรอเธออยู่ ที่บ้านของฉันก็ยังมีภูเขายังรอพวกเรามาปีนป่ายมีผลหมากรากไม้ที่กินได้ตามใจอยากยังมีเสียงเพลงที่เราบรรเลงให้เธอได้ฟัง เสียงปีหนังตะลุงมโนรายังปรารถนารอเธอมาฟังร้องยังและลิแก้วลู รอเธอมาดูอยู่ทุกวันศิลปะวัฒนธรรมบ้านฉัน ยังไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ พร้อมมีให้ด้วยใจ เสมอ คนตรงนี้ยังคงรอเธอ พร้อมจะเจอ พร้อมเสมอเพื่อเธอคนไทย ที่บ้านของฉันยังมีน้ำพริกบูดู รอเธออยู่รอเธอมาชิม รสชาติจัดจ้านเผ็ดลิ้น เธอได้ชิมแล้วจะติดใจ กินไปคุยไป ฟังเพลงไป แล้วชาติรอย่างแรง
กลับมาคุยกันต่อกับน้องๆที่ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงและวงดนตรีจากเวที Southern Voice Thailand เสียงจากปลายด้ามขวานค่ะไหนใครเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อย เวลาที่เขาบอกว่าเราอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแล้วมันก็มีข่าวความไม่สงบบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะเราอยากจะบอกคนอื่นๆเขาว่ายังไงเอามามิวก่อน
อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าที่บ้านที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างมากมายค่ะที่ทุกคนแบบคิดว่ามันอันตรายที่จริงมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ
แค่อยู่ให้ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาค่ะ
ระมัดระวังตัว
ใช่ระมัดระวังตัว
ระวัง
ก็คือแค่ไม่ประมาทอยู่ที่ไหนถ้าประมาทก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันอยู่
ให้มากที่สุด
ใช่
จังหวัด
ค่ะ
ครับ
ชายแดนภาคใต้ถ้าประมาทก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันเหมือนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ของมะมิวอยู่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอระแงะค่ะ
อำเภอระแงะอยู่ตำบลตันหยงมัด
ใช่ค่ะ
ของดีของตันหยงมัดคืออะไร
ลองกองค่ะ
ใช่เลย <laughs> นี่นึกถึงพอบอกมาจากตันหยงมัดนี่นึกถึงลองกองเลยนะค่ะแล้วที่บ้าน
ค่ะ หวานหอมอร่อย
ทำการเกษตรด้วยไหม
ทำค่ะเป็นปลูกผักสวนครัว
ทำด้วย ค่ะ
รับประทานเองที่บ้านค่ะ
อ๋อรับประทานเองที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลัก
ค่ะ คุณพ่อรับราชการครูคุณแม่
เป็นแม่บ้านเหรอเป็นแม่บ้านแล้วก็คือ
เป็นแม่บ้านค่ะใช่ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัวด้วยคือทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆแค่รับประทานเองในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงขั้นแบบเป็นค้าขายทางการเกษตรอะไรแบบนี้
ค่ะ
ได้ใครทำอะไรอีกบ้างใครมีสวนยางใครมีผลผลิตทางการเกษตรอะไรบ้างที่บ้านมีไหมลงทำอะไรที่บ้าน
พ่อรับจ้างทั่วไปครับ
พ่อรับจ้างทั่วไปน้องลงอยู่ที่
ใช่ สมัย
ตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะสุไหงโกลกนี่คือใต้สุดเลย
ครับ
ใต้สุดครับ
ค่ะแล้วก็แสดงว่าข้ามไปข้ามมากับมาเลบ่อยไหม
ก็บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมคะคือวิถีชีวิตที่นั่นก็คือกลมกลืนกันทั้งพี่น้องในประเทศไทยเองแล้วก็ชาว
ใช่ครับ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
ครับ
คือใกล้ชิดกันเหมือนคืออย่างพี่หนิงอยู่เชียงรายอย่างเงี้ยค่ะก็ข้ามไปแบบพม่าอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แปลว่าชีวิตในมุมหนึ่งที่เราอยู่กันอย่างสงบสุขแล้วก็มีภาพแบบนั้น
ครับ
เออใช่ไหมคะ แล้วก็ใครจะเล่าให้ฟังอีก ตี
ครับ
ตีเป็นไงที่บ้าน ตีอยู่ที่สุไหงโกลกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ที่บ้านทำอะไร
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป
ก็ผมก็มีเล่นดนตรีกลางคืนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะเล่นดนตรีนี่คือเลี้ยงชีพได้เลย
ครับร้องเพลง
อ๋อ
อยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก็คือตอนกลางคืนก็มีแบบสถาน ท่องเที่ยวอะไรต่างๆไป ในยามราตรีอะไรอย่างนี้มีเยอะขนาดไหน
ก็ ก็มีบ้างครับเป็นร้านอาหาร
ก็ทำให้เรามี ไปรับจ็อบได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
มีร้านอาหารมีอะไรต่างๆเลยนักท่องเที่ยวไปมั้งไหม
ก็มีมาจากมาเลเซียบ้างครับส่วนใหญ่จะเป็นจากมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
มีคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือจีนกับคนมาเลก็มาจากมาเลเซีย
ใช่ครับ
แบบนี้จะเยอะกว่า
ใช่
ใช่
เยอะกว่าคนกรุงเทพหรือว่าคนภาคอื่นไป
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้อยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวนราธิวาสยังไง
ก็คือผมว่าจังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดที่สวยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับแต่ว่า
ค่ะ
ภาพลักษณ์ ในสื่อที่ออกมาบางที มันอาจจะรุนแรง
อืม
อะไรแบบนี้ทำให้คนเขากลัวแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวครับ
อืม
อยู่กันได้
สามารถไปเที่ยวได้
ครับ ใช่ครับ
ไปใช้ชีวิตได้
ใช่ครับ
ค่ะ น้องซูล่ะคะ น้องซูมีอะไรอยากจะเป็นตัวแทนของ เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เล่าให้กับคนอื่นๆบ้างว่านราธิวาสในมุมของซูเนี่ยมันต่างจากนราธิวาสในมุมของคนอื่นๆยังไง คนอื่นเขาอาจจะคิดถึงนราธิวาสก็คิดไปต่างๆนานานะ ในมุมของซูเป็นยังไง
ผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับแบบ ก็เหมือนจังหวัดทั่วๆไปเหมือนภาคอื่นๆครับ ก็ มัน คนมองว่า สามจังหวัดนี้เป็นเขตที่อันตรายเขตสีแดงอันที่จริงมันไม่ใช่อย่างที่คิดครับมันก็
อืม
อยู่กัน
สงบสุขครับ
อยู่กันได้เป็น
ได้อย่างมีความสุข
อยู่กันได้ครับ
พี่น้องกันได้
ก็อยู่กันได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลิฟค่ะลิฟลิฟเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างในมุมของลิฟ
คือ 3 จังหวัดยังไงยังไงมันก็สวยงามอะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ไปเที่ยวกันเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ไอ้ ไม่ต้องไปกลัวกับเหตุการณ์ครับ
ค่ะ ไปนอนบ้านลิฟได้เลย
ได้เลยครับ
ได้เลย
<chuckles>
ไปนอนบ้านลิฟได้เลย ไปนอนบ้านมามิวได้เลย
เฮ้ย
อย่างนี้เป็นต้น
จะดีเหรอคะ <chuckles>
จะดีเหรอคะ <laughs> จะดีเหรอคะ คือแปลว่าในมุมของคนที่รับข่าวสารข้อมูลบางทีก็จะมีข่าวที่ไปโฟกัสเรื่องเหตุความรุนแรง
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คนก็จะตีเหมาไปหมดว่าอ๋อมันรุนแรงมันรุนแรง
ใช่
แต่จริงๆในมุมที่ไม่รุนแรงแต่ไม่ได้ผ่านการนำเสนอในสื่อก็เยอะใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เยอะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาเองว่าเราจะไปตรงไหนอันตรายไหมเรา จะดูแลตัวเองยังไง สถานที่ท่องเที่ยวที่มันปลอดภัยก็มีเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ครับผม
เวทีที่เขาจัดขึ้นแบบนี้มันดีสำหรับเด็กๆในจังหวัดเรายังไงบ้าง ลง
ดีครับผมว่าเปิดโอกาสให้เด็ก3จังหวัดครับก็ถ้าชนะได้ทำซิงเกิลเพลงก็ผมเชื่อว่าเป็นความฝันของใครๆหลายๆคนครับแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาส
อืม
แต่เวทีนี้เปิดโอกาสให้แล้วนะครับ
อืมได้ทำซิงเกิลเพลงด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นี่แปลว่าวงเราได้ทำหรือยัง
ได้แล้วครับ
ทำแล้วนะครับ
ทำแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ทำแล้วครับ
เหรอเรียบร้อยแล้วเผยแพร่หรือยัง
ยังครับ
ยังครับ
ยัง
ค่ะอยู่ในขั้นตอน
ครับ
ครับผม
ครับ
การทำซิงเกิลเพลงโอ้โหได้เป็นศิลปิน ครึ่งทางแล้วนะ
ครึ่งทางแล้วค่ะ
แล้วครึ่งอะไรนะ
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วของมามิวก็เหมือนกันก็ได้ทำเพลงเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะเพลงอะไรของมามิว
ฉันยังรอเธอค่ะ
อ๋อที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ก็คือเพลงที่หลังจากชนะการประกวด
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำเพลงนี้
คือ
หรือยังไงคะ
เป็นเพลงของโครงการค่ะ
เป็นเพลงของโครงการ
โครงการค่ะ
อ๋อแปลว่าคือเพลงของเวที Southern Voice Thailand เสียงจากปลายด้ามขวาน
พี่สมชายนินศรีเป็นผู้ แต่งเพลงขึ้นมาค่ะแล้วก็พี่จักเป็นผู้เรียบเรียงค่ะ
อืม ค่ะ
พี่จักชวินจิตสมบูรณ์
ค่ะแล้วเราเป็นผู้ชนะเลิศเราก็ได้เป็นคนถ่ายทอดบทเพลงอันนี้
ค่ะ
ภูมิใจขนาดไหนอุ้ยที่ร้องเพลงของโครงการ
ภูมิใจมากค่ะรู้สึกดีใจ ได้มีโอกาสนี้ไว้แล้วต้องคว้าให้ได้ค่ะ
อืมอืมค่ะค่ะแล้วเวลาที่เขาประกวดกันมา3จังหวัดใช่ไหมคะยะลาปัตตานีนราธิวาสเราได้เจอผู้ชนะจังหวัดอื่นไหม
ใช่
ไม่ได้เจอ
ยัง
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
เจอ
เพราะว่าคนละเวทีครับ
ค่ะแต่รู้ข่าวซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
รู้ครับ
รู้ครับ
ครับ
คือเวลาที่เขาอัพขึ้น YouTube ต่างๆเราก็ต้องไปส่องเขาเหมือนกันใช่ไหม
ไปส่อง
ใช่ครับ
ใช่ครับเช็ค
<laughs> ใช่ไหม
เช็ค
ไป
ใช่ครับ
ตลอด5 นาที
ดูซิเรตติ้งเขาเป็นยังไงเรตติ้งเราเป็นยังไงเช็คเรตติ้งกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นไงเราสู้เขาได้ไหมสมมติจังดูกันในจังหวัดอื่นๆนะ
ก็
ไม่แพ้
ไม่แพ้ครับมั่นใจ
ไม่
<laughs> ต้องมั่นใจไว้ก่อน
ซึ่งอันเนี้ยคือเวทีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กๆที่มีความสามารถแบบนี้ก็ไม่มีที่ให้ไปประชันกันแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นความหวังเป็นแรงบันดาลใจของเด็กๆนะคะอย่างเมื่อสักครู่ที่ลงบอกว่า มันไม่เคยมีโอกาสแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปจะต่อยอดไปได้มากขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับน้องๆและโอกาสที่จะได้รับต่อไปละเราวางแผนกันยังไงวงวิถีนี้จะจับมือกันอยู่อย่างนี้จะพัฒนาวงต่อไปยังไงบ้าง วางแผนกันหรือยัง ตี
ก็ เอานำมาความรู้ที่ได้จากการทำซิงเกิลนี่แหละครับมาปรับใช้กันในวงครับ
อืม ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็อาจจะ ได้เอาไปบอกน้องๆรุ่นหลังๆที่อยู่ที่ห้องซ้อมเดียวกันที่โกลกอะไรแบบนี้ให้เกิดเป็น
ค่ะ
ประโยชน์ขึ้นมาครับ
คือเราก็ไปเป็นตัวอย่างให้กับ
ใช่ครับ
ใช่
รุ่นน้องๆต่อไปแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีประกวดต่อไปคือเราก็ส่งซ้ำไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับเป็น ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าก็จะไปติวน้องๆแทนว่า
ครับ
ใช่ครับ
มันต้องมีเทคนิคยังไงยังไง
ใช่ครับ
เชื่อพี่พี่ได้รางวัลมาก่อนอะไรทำนองอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ครับ <chuckles>
สู้มีแผนยังไงต่อสำหรับวงเราเนี่ยวงวิถีเราเนี่ย
ก็ น่า
ดังและแยกวงไหม
ไม่แย่ครับก็
ไม่
เดินต่อไปครับจนถึงที่สูงสุดครับ ครับ
ไปได้ถึงไหนไปให้ที่สุดเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ลิฟล่ะคะมีเป้าหมายมีความฝันอะไรในชีวิตลิฟบ้าง
ก็ ความฝันเหรอครับ มันก็อยากเห็นรูปตัวเองบนปกอัลบั้มอะไรพวกนั้นแหละครับ
นี่
อื
มันต้องอย่างนี้
ม
ใช่ไหม
ฝันครับ
สักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนั้นบ้าง
ใช่ครับ
มามิวล่ะคะมีความฝันมีเป้าหมายยังไงต่อหลังจากนี้
หนูคิดว่าความฝันของหนูมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ หนูก็จะทำไปเรื่อยๆไม่หยุด ค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะอยากจะเป็นตัวแทนพวกเรา ขอบคุณคนที่มีส่วนร่วมในการ สนับสนุนขอบคุณกอรมนนะขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเราหรือขอบคุณทุกๆยอดวิวยังไงบ้างที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้
ค่ะ
มิวค่ะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณกรมนแล้วก็บริษัท UCI นะคะที่ได้จัดตั้งโครงการดีๆขึ้นมา ที่เปิดโอกาสให้หนูแล้วก็พวกเราเนี่ยได้มายืนอยู่จุดนี้ได้ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ได้เปิดโอกาสแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดขอบคุณพี่ๆทีมงานที่คอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำมาตลอดค่ะขอบคุณคุณครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่โรงเรียนนราธิวาสค่ะที่ช่วยโหวตให้กำลังใจหนูมาตลอดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครอบครัวของหนูค่ะพ่อแม่พี่สาวค่ะ ที่คอย ช่วยเหลือแล้วก็ ให้แรงผลักดันส่งเสริมในสิ่งที่หนูชื่นชอบมาโดยตลอด
สุดยอดมากครบถ้วนเลยนางงามมากๆ
ขอบคุณ
<laughs> เอาขอเป็นตัวแทนสุภาพบุรุษสักคนลงเป็นตัวแทนบ้าง
ผมขอขอบคุณกอรมนและก็บริษัท UCI Media ครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ครับ ที่เปิดโอกาสให้เด็ก3จังหวัดบ้านเรา ได้ทำความฝันที่เป็นจริงได้ครับ ก็ที่สำคัญขอบคุณครอบครัวด้วยครับพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดครับ
ค่ะพี่หนิงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเดินตามความฝันต่อไปนะคะนี่เป็นแค่ ประตูบานหนึ่งเท่านั้นแต่จริงๆแล้วยังคงมีประตูอีกหลายบานที่เราจะต้องเปิดและต้องเดินฝ่าฟันไปนะคะไม่ว่าจะล้มบ้าง ล้มก็ลุกนะคะแล้วก็มีอุปสรรคหรือมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ถึงความฝันและเป้าหมายของพวกเราทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นตัวแทนของเยาวชนเป็นเสียงสะท้อนจากปลายด้ามขวานให้พวกเราได้สัมผัสได้ฟังความคิดของเขาฟังเรื่องของความถนัดความรู้ความสามารถของพวกเขากันมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ